ประเด็นหนึ่งที่เราได้ในเรื่องอินุยาฉะเลยคือดาบแกร่งอย่างเดียวไม่ได้คนใช้ก็ต้องแกร่งด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับเรื่องราวอินุยาฉะในคลิปนี้นะครับผมจะเอาประเด็น รีเควส ที่ท่านผู้ชมถามมานะครับว่าอยากฟัง10ดาบสุดแกร่งในเรื่องอินุยาฉะทั้งภาคพ่อภาคลูกเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งบอกว่าดาบที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยอันนี้ผมจะบอกว่ามันจะแบ่งได้ค่อนข้างยากในแง่ที่ว่าดาบบางอันนะครับมันจะเก่งกว่าดาบอีกเล่มนึงได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ผู้ใช้งานด้วยนะครับคือในเรื่องอินุยาฉะเนี่ยถ้ามีเรื่องของการใช้ดาบนะบางทีเขาไม่ได้เน้นไปที่ตัวดาบนะครับเขาเน้นไปที่ตัวของคนใช้ดาบคือแบบเราจะได้เห็นว่ามีหลายตัวละครที่มีดาบนู่นมีดาบนี่นะครับแล้วก็เขาสามารถใช้ดาบของเขาได้เป็นอย่างดีแต่ว่าพอดาบไปอยู่ในมือของอีกคนนึงปุ๊บกลับใช้งานไม่ได้ดีเหมือนกับว่าที่เจ้าของเขาใช้อะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไล่ไปให้ละกันว่าถ้าเป็นดาบที่เป็นอันดับ10เลยไปถึงอันดับ1นะครับในความเห็นส่วนตัวผมที่ว่ามันน่าจะแข็งแกร่งที่สุดบวกกับความสามารถของผู้ใช้ในบางมุมเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยคิดว่า10อันดับนี้ก็น่าจะพอตอบโจทย์นะครับว่าดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องอินุยาฉะถ้าลองมาไล่เรียงลำดับความแข็งแกร่งแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะครับซึ่งอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดต่างอันไหนในแง่ของอันดับไหนอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ซึ่งในแต่ละดาบผมก็จะพูดถึงความสามารถของมันนะครับซึ่งบางอันเนี่ยก็เคยพูดไปในคลิปก่อนๆบ้างแล้วนะครับแต่ว่าในเมื่อเราจะพูดถึงความแข็งแกร่งของดาบเราก็ต้องมีเหตุผลมา support เนาะในแง่ของความสามารถในแง่ของสิ่งที่ดาบเล่มนั้นมีอะไรเงี้ยนะและเนื่องจากมีอันดับที่ผมไล่มาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าต้องพูดด้วยนะว่าทำไมมันถึงอยู่ในอันดับนี้ทำไมมันถึงจะพอบอกได้ว่าแกร่งกว่าอันดับนี้นะครับผมมันจะเป็นประมาณนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันได้เลยครับผมเราต้องมาเริ่มที่อันดับที่10นะครับอันดับที่10ผมยกมาให้เป็นดาบกระดูกงูครับผมดาบกระดูกงูนะครับเป็นดาบที่จาโคสึเขาใช้นะครับจาโคสึที่เป็น1ใน7สังหารนั่นเองนะซึ่งจาโคสึครับเขาใช้ดาบกระดูกงูโดยที่ว่าดาบกระดูกงูเนี่ยครับถ้ามองในแง่ของความแข็งแกร่งคือแข็งแกร่งในแง่ที่ว่าการใช้งานที่มันค่อนข้างจะพลิกแพลงครับผมตัวดาบอาจจะแบบไม่ได้มีพลังปีศาจอะไรมากมายนะครับแต่ว่าในแง่ของการใช้งานแล้วถ้าเกิดว่าเอาดาบเล่มนี้ไปต่อสู้กับพวกมนุษย์ความแข็งแกร่งของมันจะอยู่ที่ว่ามันสามารถจัดการมนุษย์หลายคนได้ในคราวเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น1ใน10ดาบสุดแกร่งที่อยู่ในเรื่องของอินุยาฉะได้นะครับซึ่งจาโคสึเนี่ยเขาเป็นมนุษย์แค่เป็นมนุษย์แล้วสามารถใช้ดาบระดับนี้ได้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับซึ่งกลไกการใช้งานของดาบกระดูกงูเนี่ยนะครับมันจะเป็นดาบที่ถ้าทุกคนเห็นนะมันจะเป็นดาบธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่จุดเด่นของมันก็คือว่าเวลาตวัดทีหนึ่งมันจะเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนกับงูนั่นเองครับการที่มันเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนกับงูนี้นะครับมันก็จะพุ่งเข้าโจมตีศัตรู ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีความเร็วที่มากพอนะครับเราก็อาจจะเป็นเหยื่อของดาบเล่มนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่มนุษย์ลูกจ๊อกต่างๆนานาที่โดนท่านี้ของจาโคสึเข้าเล่นงานนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการเคลื่อนที่ที่มันเดาทางยากหลบยากแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีจุดเด่นอื่นอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับและต้องบอกว่าความแข็งแกร่งของดาบกระดูกงูเนี่ยสามารถฟันมนุษย์ได้อย่างสบายก็จริงครับแต่ถ้าเป็นร่างกายของพวกอสูรเก่งๆอย่างเงี้ยก็ฟันไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับแค่ร่างครึ่งอสูรของอินุยาฉะอย่างเงี้ยโดนดาบกระดูกงูเล่นงานเข้าไปเต็มๆก็ไม่ถึงเสียชีวิตนะครับผมเซตโชมารุเองก็เคยโดนดาบกระดูกงูนี้เล่นงานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ดาบกระดูกงูเล่มนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรเซตโชมารุได้นะครับสร้างบาดแผลเล็กๆน้อยๆครับผมถือว่าจาโคสึเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่สามารถเอาเลือดของเซตโชมารุมาได้ครับโจมตีให้มีเลือดออกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายขั้นเด็ดขาดให้กับเซตโชมารุได้นั่นเองเนาะต่อไปจะเป็นดาบคุริคาระมารูนะเป็นดาบอันดับที่9นะครับดาบเล่มนี้เนี่ยคนที่ใช้ก็คือลูกสาวของคุณอินุยาฉะนั่นเองนะครับนั่นก็คือดาบของน้องโมโรฮะเนาะโมโรฮะครับเขาใช้ดาบคุริคาระมารูซึ่งมีจุดเด่นที่ว่า สามารถยิงขึ้นมังกรสีชาติได้แค่นั้นเลยครับผมคือไม่ได้มีความโดดเด่นไม่ได้มีความสามารถอะไรอื่นๆที่สามารถเอามาเป็นจุดเด่นในการที่จะเป็นอันดับสูงๆได้ซึ่งถ้ามองในมุมของการต่อสู้ของโมโรฮะเขาก็มีความสามารถในการใช้เล็บเนาะกรงเล็บคราบวิญญาณกรงเล็บดาบโลหิตแล้วก็ใช้ดาบคุริคารามารูอะไรนี่แหละครับผมในการที่จะโจมตีศัตรูได้ในเชิงของการใช้ไอปีศาจนะแต่ว่าไอปีศาจสามารถยิงขึ้นมังกรสีชาติได้ถ้าเกิดว่าจะโจมตีอีกท่าหนึ่งก็พลังขึ้นระเบิดสีชาตินั่นเองครับก็จะมีท่าไม้ตายอยู่ประมาณนี้ซึ่งก็เรียกว่าเหมือนกับของอินุยาฉะตรงที่ว่าโจมตีระยะไกลโจมตีแบบสวนพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้ความแข็งแกร่งของดาบคุริคารามารุก็พูดอะไรไม่ได้มากครับผมมันก็แข็งแกร่งได้แค่นี้จริงๆครับอันดับต่อไปจะเป็นอันดับ8นะครับผมอันดับ8นี้เป็นดาบมังกรคลั่งครับ ดาบมังกรคลั่งนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นดาบที่ผมเคยทำเนื้อหาของมันโดยเฉพาะไปแล้วนะครับถ้าใครอยากรู้ในเชิงลึกรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวบังโคสึไปด้วยอย่างนี้ก็สามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะแต่ว่าถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของดาบมังกรคลั่งที่ผมให้เป็นอันดับ8นะครับเพราะว่ามันเป็นดาบที่ค่อนข้างจะอันตรายในแง่ที่มันมีพลังปีศาจด้วยครับผมซึ่งตัวของบางโคสึเนี่ยก็สามารถ control ดาบเล่มนี้ได้เป็นอย่างดีนะแล้วมันเป็นดาบที่ใช้คำว่ามีความหนักค่อนข้างเยอะนะครับหนักเยอะขนาดไหนนะครับผมท่านโชกุนที่เคยสังหารพวกเจ็ดสังหารไปเนี่ยเขาบอกว่าตอนพวกเจ็ดสังหารตายไปแล้วต้องขนมาที่ปราสาทเนี่ยต้องใช้ผู้ชายตัวใหญ่ๆถึง3คนเลยนะถึงจะสามารถขนมันขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความหนักของดาบแต่บางคนสามารถถือได้ด้วยมือข้างเดียวอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นดาบที่อันตรายมากๆนะครับแล้วก็เนื่องจากมันมีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วการตวัดไปมาอย่างงี้ก็สามารถโจมตีศัตรูได้แบบเจ็บหนักแน่ๆแล้วนะครับคือผมว่าความเสียหายในเชิงของกายภาพเอาแบบแค่คมดาบฟันอย่างเงี้ยก็เหนือกว่าดาบกระดูกงูของจาโคสึไปแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความเด็ดของดาบมังกรคลั่งนะครับมันก็สามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าอัศนีบาทมังกรคลั่งได้ครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดที่สังหารปีศาจไปแล้ว 1,000 ตนกับมนุษย์ไปอีก 1,000 ตนใช่ไหมท่าไม้ตายนั้นไม่ได้มีการเรียกชื่ออยู่ในอนิเมะครับแต่ว่าขอตั้งชื่อว่าอัคคีมังกรคลั่งนั่นเองนะครับเป็นท่าไม้ตายที่ใช้ต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับท่าไม้ตายนั้นเนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เรียกว่ามีความรุนแรงแหละนะครับแต่ว่า ดันไปพ่ายแพ้ให้กับอินุยาฉะด้วยจุดบอดง่ายๆที่ว่าอินุยาฉะครับเขาไม่สามารถเล่นงานบังโคสึด้วยท่าไม้ตายพลังคลื่นระเบิดได้นะเมื่อไม่สามารถเล่นงานได้ด้วยพลังคลื่นระเบิดแล้วเนี่ยก็ต้องโจมตีทางกายภาพใช้แผลแห่งลมอย่างเดียวซึ่งแผลแห่งลมเนี่ยก็โจมตีบังโคสึไม่ค่อยได้มากนะครับเพราะว่าดาบมังกรคลั่งเองก็แข็งแกร่งพอที่จะต้านพลังของแผลแห่งลมได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้ไอเศษลูกแก้วสี่วิญญาณด้วยนะครับแต่อัคคีมังกรคลั่งที่ยิงมาอันนี้คือทำให้อินุยาฉะสามารถใช้พลังคลื่นระเบิดได้ซึ่งพลังคลื่นระเบิดที่โต้พลังนี้ของบังโคสึกลับไปบังโคสึก็เละนั่นเองถือว่าเป็นอาวุธอีกเล่มหนึ่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นครับผมสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงแล้วก็รุนแรงทั้งในเชิงของกายภาพและพลังไอปีศาจนั่นเองครับอันดับต่อไปจะเป็นอันดับที่7นะครับอันดับที่7ผมขอให้เป็นดาบโทคิจินครับผมดาบโทคิจินหรือก็คือดาบมารสมิงของเซโชมารุนั่นเองครับดาบมารสมิงของเซโชมารุนะครับคืออันเนี้ยมันอยู่อันดับน้อยกว่าของดาบเขี้ยวอสูรใช่ไหมครับทำไมถึงอยู่น้อยกว่าดาบเขี้ยวอสูรทั้งที่เขี้ยวของโกชินคิที่มันกัดดาบเขี้ยวอสูรแตกมันน่าจะแข็งแกร่งกว่าดาบเขี้ยวอสูรไม่ใช่หรือนะครับถ้ามองในมุมของดาบเขี้ยวอสูรณปัจจุบันเนี่ยดาบเขี้ยวอสูรปัจจุบันเอาชนะดาบมารสมิงได้คือใช้คำว่าแข็งแกร่งกว่านั่นเองนะครับมีพลังคลื่นปรภพมีพลังลิ่มเพชรอะไรพวกนี้แล้วด้วยเนี่ยถือว่าเป็นดาบที่สมบูรณ์ไปแล้วครับณจุดปัจจุบันแต่ก็ถามว่าณจุดจุดหนึ่งมันก็เคยเหนือกว่าพลังของดาบเขี้ยวอสูรตรงที่เอาเขี้ยวของโกชินคิเนาะที่สามารถกัดดาบเขี้ยวอสูรแตกอย่างเงี้ยมาทำเป็นดาบปีศาจเล่มนี้นะครับซึ่งคนที่ตีดาบเล่มนี้ก็ขึ้นมาก็คือจะเป็นไคจินโบนะครับซึ่งตอนที่ตีขึ้นมาเนี่ยไคจินโบก็โดนดาบสิงครับผมปกติแล้วเนี่ยดาบมันไม่น่าจะทำอะไรเจ้าของได้ใช่ไหมแต่ว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เจ้าของไม่สามารถ control ได้นะครับคนที่จะสามารถ control ได้ต้องเป็นท่านเซตโชมารุผู้มีไอปีศาจที่เหนือกว่าดาบเล่มนี้นั่นเองครับลักษณะการต่อสู้ของดาบมารสมิงนะครับนั่นก็คือใช้ไอปีศาจนั่นแหละครับโจมตีศัตรูเนาะไม่ว่าจะเป็นการเอาชี้นะครับผมชี้แล้วก็จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายหรือจะเป็นการฟาดฟันพลังดาบพลังคลื่นปีศาจออกไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับคล้ายๆแผลแห่งลมนั่นแหละนะแต่ว่าฟันแบบเป็นลูกพลังมากกว่าที่จะเป็นคลื่นพลังของแผลแห่งลมครับส่วนเซโชมารุเนี่ยด้วยความที่เขามีท่าไม้ตายคลื่นมังกรฟ้าเขาก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์นะครับให้ดาบมารสมิงเล่มนี้มันยิงคลื่นมังกรฟ้าได้นั่นเองครับผมแต่ว่าดาบมารสมิงนะครับมันมีจุดอ่อนนิดหนึ่งนะตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปโจมตีปีศาจที่มีจิตชั่วร้ายมากๆอย่างเงี้ยมันก็จะฟันไม่เข้านะครับซึ่งฟันไม่เข้าโดยที่ว่าปีศาจตัวนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้เราได้เห็นในตอนที่ผู้หญิงที่เคยหลงรักเซโชมารุใช่ไหมตอนนั้นน้องซาระถูกปีศาจเข้าสิงนะครับแล้วก็กลายเป็นครึ่งปีศาจที่หมายมั่นจะมาเอาชีวิตเซโชมารุให้ได้เลยนะแล้วก็ตอนนั้นเซโชมารุมีการใช้ดาบมารสมิงโจมตีเข้าไปไอ้พวกปีศาจพวกนี้ไม่เป็นอะไรเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งเบอร์นี้นะครับแล้วก็มีจุดอ่อนประมาณนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยู่อันดับที่7ก็น่าจะโอเคแล้วนะต่อไปจะเป็นอันดับที่6นะครับอันดับที่6ที่จริงผมแบบคิดสลับกับดาบมารสมิงอยู่นะนั่นก็คือดาบที่มีชื่อว่าดักขินั่นเองนะครับดาบที่มีชื่อว่าดักขินะครับมันเป็นดาบที่ทำมาจากเกล็ดมังกรครับซึ่งดาบที่ทำจากเกล็ดมังกรอันนี้นะครับมันเป็นดาบที่โทชูเป็นคนตีขึ้นมาจากเกล็ดมังกรของริวจินนะครับริวจินก็คือเป็นมนุษย์มังกรเนาะซึ่งริวจินนะครับมันก็อารมณ์ให้ทุกคนนึกถึงพ่ออินุยาฉะที่เขาเอาเขี้ยวไปให้โทโตไซตีครับประมาณนั้นและริวจินเนี่ยเขาอยากได้ดาบดักขิดาบที่มีความสามารถในการดูดกลืนพลังปีศาจของศัตรูอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปขอให้โทชูตีให้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยโทชูเขาก็หมายมั่นว่าจะเอาดาบเนี้ยมาใช้เอง มันต้องเป็นดาบของข้ามันไม่ใช่ดาบของแกนะเจ้าริวจินนะครับก็เอาดาบนี้ไปดูดพลังของริวจินมาด้วยนะครับทรยศคนฝากตีดาบคิดดูดินะครับผมแล้วก็ดาบเล่มนี้เนี่ยความสามารถหลักๆเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับมันคือการดูดกลืนพลังไอปีศาจของศัตรูเข้ามาอยู่ที่ดาบเล่มนี้ข้อดีคือมันทำให้พลังอสูรของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโดนดูดไปแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่สามารถใช้พลังในการโจมตีได้แล้วนะครับแต่ข้อเสียคือคนที่จะใช้ดาบดักขีได้เป็นอย่างดีนะอันนี้ผมมองในมุมที่ว่าถ้ามันเป็นดาบที่สมบูรณ์ได้นะครับถ้ามันเป็นดาบที่สมบูรณ์ได้คนที่สามารถใช้มันได้อันนี้ผมว่าสามารถได้เปรียบศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยครับผมไม่โดนไอปีศาจที่ดูดเข้ามาในเล่นงานซะเองนะเพราะเราจะได้เห็นว่าโทชูเองเนี่ยเขาก็โดนดาบเล่มนี้ดูดกลืนพลังดูดกลืนวิญญาณดูดกลืนร่างกายเข้าไปจนตัวกลายเป็นเกล็ดมังกรแล้วก็มองในแง่ที่ว่าเป็นดาบที่มีสเกลในการที่จะดูดกลืนพลังงานของปีศาจศัตรูได้อย่างนี้ใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าให้อันนี้เป็นดาบอันดับที่6ไปนั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นอันดับที่5นะครับอันดับที่5ผมให้เป็นดาบโซอุนกะครับผมที่จริงอันดับที่5ควรจะเป็นดาบเขี้ยวอสูรนะเพราะว่าใน movie ครับโซอุนกะเล่มเดียวจะต้องใช้ดาบเขี้ยวอสูรแล้วก็ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการต่อกรครับผมคือดาบ1เล่มต้องใช้ต่อกร2เล่มแล้วอินุยาฉะที่ใช้ดาบเขี้ยวอสูรเพียงคนเดียวเล่มเดียวอย่างเงี้ยไม่สามารถเอาชนะโซอุนกะได้นะครับโซอุนกะมันก็น่าจะเหนือกว่าดาบเขี้ยวอสูรไม่ใช่เหรอกลับมาที่เหตุผลเดิมครับผมว่าตอนนี้ดาบเขี้ยวอสูรมันมีความแข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับผมมองว่าน่าจะเหนือดาบโซอุนกะได้นะแล้วก็ดาบโซอุนกะเนี่ยมันเป็นดาบที่ต้องไปยึดร่างคนอื่นไปใช้ร่างกายคนอื่นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีข้อเสียเปรียบในการที่จะแบบต้องพึ่งพา host ว่า host เก่งหรือเปล่าถ้า host ไม่เก่งปุ๊บดาบก็ง่อยได้เหมือนกันนะครับคืออย่างมองว่าของเซซึนะโนทาเคมารุที่เขาใช้งานดาบเล่มนี้นะครับมันก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นนะเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างของเซซึนะโนทาเคมารุก็ย่อยสลายหายไปซะก่อนแล้วตัวของดาบโซอุนกะเนี่ยต้องมาต่อสู้ด้วยตัวเองในตอนท้ายเนาะซึ่งดาบโซอุนกะนะครับมันมีความสามารถในการใช้ออร่าปีศาจในการโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกมีความสามารถในการสิงร่างมันปักอยู่กับพื้นอย่างนี้ใครมาจับดาบนี้ก็จะโดนดาบนี้เข้าควบคุมทันทีครับในส่วนของท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายหลักๆเลยก็คือจะเป็นการใช้พลังคลื่นมังกรทมิฬโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับซึ่งถ้าคลื่นมังกรทมิฬนี้ใช้คำว่ามีความรุนแรงถ้าเอาแบบในของ movie 3เนาะก็จะรุนแรงกว่าคลื่นมังกรฟ้าของเซชโชมารุอยู่ประมาณนึงเลยนะแล้วก็อีกการใช้งานหนึ่งนะครับดาบโซอุนกะสามารถที่จะคืนชีวิตให้กับผู้ตายโดยฟื้นขึ้นมาเป็นวิญญาณร้ายนะครับไม่ได้เป็นการชุบชีวิตให้เหมือนกับตอนของดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนั่นเองครับผมอันดับต่อมาอันดับที่4นะครับอันดับที่4ก็คือดาบเขี้ยวอสูรนั่นเองนะครับพูดในอันดับเมื่อกี้ไปแล้วก็น่าจะพอนึกกันออกนั่นแหละนะ คือด้วยความที่มันเป็นดาบเขี้ยวอสูรถ้าหากว่าอินุยาฉะไม่ได้ฟูมฟักไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้เพิ่มพลังไม่ได้ฝึกฝีมือให้มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมว่าดาบเขี้ยวอสูรก็น่าจะอยู่อันดับต่ำกว่านี้แหละแต่ว่าด้วยความที่ฝึกมาเยอะดูดพลังปีศาจมาเยอะนะครับก็ให้เป็นอันดับ4อย่างที่ว่าไปนะซึ่งตัวดาบเขี้ยวอสูรนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าอาวุธหลักของมันเนี่ยคือแผลแห่งลมที่ใช้โจมตีศัตรูด้วยคลื่นพลังแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าพลังคลื่นระเบิดเนาะที่สามารถใช้ในการสวนพลังโจมตีของศัตรูกลับไป เป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับยิ่งไอปีศาจของศัตรูรุนแรงอันนี้ก็จะสามารถมอบความเสียหายย้อนกลับให้กับศัตรูได้เยอะขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้ยังมีท่าไม้ตายอื่นที่อินุยาฉะเขาก็ดูดมานะครับงานขายก็มาอีกแล้วครับผมเคยทำพัฒนาการของดาบเขี้ยวอสูรไว้แล้วเหมือนกันนะครับใครอยากดูแบบละเอียดก็เชิญดูที่คลิปนั้นได้เช่นกันนะคือด้วยความที่มีทั้งดาบตัดเขตอาคมดาบที่ยิงขึ้นอสูรลิ่มเพชรดาบพลังขึ้นจันเซี่ยวปรภพท่าไม้ตายที่มันหลากหลายอย่างนี้แล้วต้องยอมรับว่าอินุยาฉะเองเขาก็มีการเติบโตขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดาบเล่มนี้กับอินุยาฉะเนี่ยถือว่าเป็นดาบที่คู่ควรมากที่จะอยู่ในอันดับที่4ไปนั่นเองครับถ้าให้ผมเสียดายนะผมเสียดายอยู่เรื่องเดียวเลยก็คือในของภาคลูกครับดาบเขี้ยวอสูรก็เอาออกมาใช้งานได้นะครับตามปกติแต่ดูไม่ได้มีการเติบโตไม่ได้มีพัฒนาการขึ้นอะไรมากมายนะครับก็ให้การเติบโต5ขั้นที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปนั้นเนี่ยอยู่ในของภาคพ่อก็พอนะครับภาคลูกก็คือให้ลูกเป็นตัวเอกไปนะต่อไปจะเป็นอันดับ3กับอันดับ2นะครับ2อันดับเนี้ยที่จริงมันคู่กันนะครับเพราะว่าถือเป็นหนึ่งในดาบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับนั่นก็คือดาบตัดดาราแล้วก็ดาบระเบิดดารานั่นเองครับดาบตัดดาราในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็ซันเซเคนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดาบระเบิดดาราก็บาคุเซเคนครับซึ่งดาบอันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าต้นตอจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคือคิรินมารุครับผมคิรินมารุเนี่ยเดิมทีเขาถือดาบบาคุเซเคนนะครับที่สามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าพลังคลื่นหอกระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งพลังคลื่นหอกระเบิดอันนั้นก็เป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังนะครับทัดเทียมกับพลังดาบเขี้ยวดินระเบิดของเซโชมารุได้เลยนะซึ่งก็ตัวของคิรินมารุเองเนี่ยเขาถือว่าเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วการใช้พลังเบอร์นี้ได้มันก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คงไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะถือว่าเป็นดาบที่แข็งแกร่งสามารถยิงท่าไม้ตายขั้นสุดยอดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้คิรินมารุเขาได้เป็นใหญ่มาจนถึงตอนนี้นะครับผมทีนี้อีกอันนึงที่เป็นอันดับคู่กัน 3-2 นี้ก็คือจะเป็นดาบซันเซเคนหรือดาบตัดดารานั่นเองนะดาบตัดดาราอันนี้จะบอกว่าเป็นดาบที่คิรินมารุเขาเตรียมการไว้สำหรับริองลูกสาวของเขานั่นเองนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยริองเขาเคยจบชีวิตลงนะครับเพราะว่าโดนคลื่นอสูรฆ่าตายครับและทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับให้ริองอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับของภูเขาที่มีชื่อว่าเขามุสบินะครับซึ่งเขานั้นนะครับมันก็ผนึกวิญญาณของริองไว้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยริองเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์ดูดวิญญาณครับซึ่งอุปกรณ์ดูดวิญญาณอันนี้มันก็ประกอบอยู่ในดาบตัดดารานี้นะครับพอไปเจอกับริองริองก็มอบเป็นคือตอนแรกมันเป็นขลุ่ยนะครับแต่ว่าตัวของโทวะเนี่ยสามารถเรียกพลังออกมาเป็นตัวดาบได้นะครับแล้วก็ประสานกับตัวพลังของโทวะอย่างเงี้ยโทวะก็สามารถที่จะใช้ความสามารถของดาบเล่มนี้ในการดูดกลืนพลังของปีศาจออกมาได้นะครับซึ่งการดูดกลืนพลังของปีศาจเนี่ยมันจะคล้ายกับดาบดักคิที่อยู่ในอันดับ6ครับแต่ว่าดาบเล่มนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เกล็ดมังกรครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นดาบของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างคิรินมารุเลยมันก็เลยดูจะมีความสามารถในการที่จะดูดวิญญาณดูดพลังของปีศาจเนี่ยได้มากกว่าแต่ก็คล้ายกับดักคิอีกอย่างนึงด้วยว่าตรงที่ว่ายิ่งดูดพลังเข้ามาเยอะมันก็จะส่งผลเสียต่อคนใช้นะครับคนใช้นะไม่ใช่เจ้าของครับผมเจ้าของจริงๆเนี่ยถ้านับว่าคิรินมารุเป็นเจ้าของนะครับแต่ว่าคิรินมารุเขาได้มีการมอบไว้ให้ตัวริองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าริองเป็นเจ้าของก็ได้ครับจุดประสงค์ของดาบเล่มนี้ก็คือว่า คิรินมารุทำมาให้เหมือนกับมีคนคนนึงเอาไปใช้งานพอเอาไปใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายของคนคนนั้นวิญญาณจะหลุดออกไปครับวิญญาณที่จะควบคุมร่างกายหลุดออกไปปุ๊บร่างกายนั้นก็จะกลายเป็นร่างกายที่ว่างเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยคิรินมารุเขาจะได้เอาวิญญาณของลูกสาวของเขาอย่างริองไปใส่ในร่างนั้นครับผมซึ่งตัวละครที่เป็นเป้าหมายในเรื่องนี้ดันกลายเป็นโทวะซะอย่างนั้นนะแต่ว่าตัวของริองเองเขาไม่รู้เรื่องราวการที่แบบว่าพอใช้ดาบไปเยอะๆแล้วปุ๊บวิญญาณหลุดพอวิญญาณหลุดปุ๊บริองก็จะได้ร่างโทวะไปคืออันนี้ริองไม่รู้แต่ว่าคิรินมารุเขารู้ครับผมก็ถือว่าเป็นดาบอีกอันหนึ่งที่มีพลังที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวขนาดที่ว่าท่านแม่ของเซโชมารุยังรู้เลยว่าดาบเล่มนี้อย่าไปใช้มันเยอะนะเพราะว่ามันอันตรายก็เป็นการเตือนหลานไปแบบเซิร์ฟๆนะครับแต่ว่าโทวะเองก็เชื่อใจริองนะว่าริองไม่น่าจะทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็สุดท้ายก็ต้องค่อยๆเคลียร์กันไปว่า story ตอนจบมันจะเป็นยังไงนะครับก็ไปว่ากันอีกทีนึงในอีกเรื่องนึงในอีกคลิปนึงได้นะครับแต่ว่าพูดในความแข็งแกร่งของดาบตัดดาราก็จะมีความสามารถประมาณนี้นั่นเองนะจะถามว่าใช้พลังขนาดที่เป็นแบบพลังคลื่นหอกระเบิดแบบดาบระเบิดดารานั้นได้ไหมก็ยากเพราะว่าตัวของโทวะพลังอสูรอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับในแง่ของความเป็นปกตินะเราก็เลยไม่ได้เห็นโทวะใช้พลังของดาบตัดดาราไปในเชิงของการต่อสู้อะไรที่มันมากมายครับผมและทีนี้ก็จะเป็นดาบอันดับที่1นะครับดาบอันดับที่1ที่ผมให้ว่าเป็นดาบที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดเลยนั่นก็คือดาบเขี้ยวดินระเบิดนั่นเองครับดาบเขี้ยวดินระเบิดเนี่ยมันก็เป็นดาบของเซโชมารุที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ภาค Final Act กันเนาะว่ามันเกิดจากการที่ว่าเซโชมารุสามารถละทิ้งความยึดติดที่มีต่อดาบเขี้ยวอสูรละทิ้งความแค้นที่มีต่ออินุยาฉะและยืนหยัดในฐานะที่เป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะครับพอผ่านเงื่อนไขนี้เสร็จปุ๊บทั้งหมดเขาก็ได้ดาบเขี้ยวดินระเบิดมาซึ่งดาบเขี้ยวดินระเบิดอันนี้นะครับมันเป็นดาบที่สามารถฟันครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นปีศาจตัวใหญ่ๆปีศาจที่มีความสามารถในการแยกร่างกายอย่างเงี้ยถ้าโดนฟันเข้าไปปุ๊บร่างกายส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะต้องเละเทะไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะซึ่งเหยื่อรายแรกที่โดนไปก็คือจะเป็นมากาซึฮิที่อยู่ในร่างของนาราคุที่ยืมมานั่นเองครับมากาซึฮิยืมร่างของนาราคุมาแล้วก็ตอนนั้นไปต่อสู้กับเซโชมารุเซโชมารุได้ดาบเขี้ยวดินระเบิดมาปุ๊บใช้โจมตีใส่ร่างของนาราคุนะตอนนั้นนะครับมากาซึฮิเละเทะเลยครับผมเละเทะคือร่างไม่เหลือแล้วนะครับไม่สามารถฟื้นคืนชีพมาใช้ร่างของนาราคุได้แล้วมันก็ต้องหนีไปในฐานะที่ว่าตัวของมันเป็นวิญญาณอยู่แล้วอันนั้นก็คือไม่ได้เสียหายอะไรต้องใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการฟันทิ้งนั่นเองครับแล้วพอยิ่งต่อสู้กันในร่างนาราคุอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าดาบเขี้ยวดินระเบิดเนี่ยถือเป็นดาบที่เป็นกุญแจเลยนะที่สามารถทำให้ถล่มร่างกายของนาราคุได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเทียบกับพลังทำลายของดาบเขี้ยวอสูรที่ต่อให้มีพลังคลื่นจันเสี้ยวปรภพอย่างเงี้ยก็พลังทำลายล้างก็อาจจะไม่เป็นวงกว้างเท่ากับดาบเขี้ยวดินระเบิดนั่นเองครับและยิ่งคนใช้เป็นเซโชมารุด้วยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ในภาคลูกเราก็จะได้เห็นบ้างอะไรบ้างนะครับว่าเซโชมารุเองเขาก็มีการเอาอาวุธชิ้นนี้มาใช้ในการต่อสู้กับคิรินมารุแล้วก็สามารถใช้จัดการกับคิรินมารุได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับแหมดาบสุดยอดขนาดนี้และคนใช้สุดยอดขนาดนี้มันจะไม่สุดยอดได้ยังไงล่ะจ้าตัวเธอ นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 10 อันดับดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องอินุยาฉะทั้งของภาคพ่อแล้วก็ภาคลูกนะครับทำตาม request เป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนที่ผมจัดอันดับมานะครับท่านผู้ชมคิดยังไงกับอันดับไหนนะครับหรือมีอันดับอื่นที่อยากแทรกเข้ามาไหมดาบที่อาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับแต่คิดว่ามันน่าจะแข็งแกร่งน่าจะเข้า ranking ได้อย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ